ก็ขอ สวัสดีพี่น้องนะครับ อยู่กับผมเช่นเคยช่อง YouTube สระไพศาล Channel นะครับ คลิปนี้พามาชมในไซต์งานที่ ทีมงานกำลังมุ่งหน้า แมคโครก็ทำหน้าที่ ขุดดินครับ ดำก็ ช่วยกันวิ่งเที่ยวให้มันเสร็จนะครับ ช่วยกันวิ่งที่ให้มันเสร็จ เพราะว่าก็ใกล้จะเต็มแล้วครับ แต่ยังไม่ สมบูรณ์ดีครับ ก็ ประมาณ เกือบ80กว่าเที่ยวแล้วมั้งตอนนี้ครับ เพราะว่าทีมงานพรรุ่งเรืองแต่ละคันก็ วิ่งทำเวลามากครับ แต่ละคันมาก็ไม่ได้เซะเลยครับ น่าจะเป็นคันนี้ละมั้งที่จะเซะเนี่ย ยกดำแล้ว นะครับ คันนี้ครับยกดำจะเซะแล้วครับ คันนี้ ยกดำจะเซะเลยเพราะว่าดูดินแล้วเต็มกระบะเลยนะครับ เต็มกระบะ ส่วนคันที่ยังไม่ได้เซะ รีบทำเที่ยวครับ ทำเที่ยว ไม่ใช่คันนี้ไม่ได้จอด เซะนะครับ แค่มายกดำเพื่อตบตูดให้ดินมันไหลลงครับ เป็นความฉลาดอีกอย่างหนึ่งนะครับ บางทีดินร่วนปะปนกับดินเหนียว นะครับ มันไม่ค่อย จะติดหนึบเท่าไหร่นะครับ แค่ กระชากรถให้มันเป็นแรงเหวี่ยงแบบแรงๆนะครับ ก็สามารถ ทำดินให้ลงได้ครับ ทีมงานรถดำแต่ละคันก็มาจอดเทียบท่ารอคิวครับ มีคันหนึ่งกำลังมาครับ กำลังลงมาแล้วครับ กำลังลงมาแล้วจะไปเสียบตรงไหนครับ มาอย่างรวดเร็วครับ โอ้ช่องสาวนัทนะครับถ่ายทำอยู่ฝั่งโน้นครับ ช่องสาวนัทถ่ายทำอยู่ฝั่งโน้น ถ่ายทำทีมงานของตัวเองครับ ทีมงานป๋าซุนนะครับ จากโซนบ้านกรวด หรือว่าตอนนี้ไปขับรถแล้ว นะครับ มาชมฝั่งทีมงานพรรุ่งเรืองกันต่อนะครับ ไม่ว่า จะเกิดอะไรขึ้นทีมงานนี้ไม่ย่อท้อครับต่ออุปสรรคใดๆทั้งสิ้นครับ เพราะว่า เมื่อเช้านี้โรงงาน ตั้งแต่7 โมงครับรถแมคโคร รถไถ แล้วก็รถดำครับเริ่มจะมาทำงานกันแล้วครับ อันดับแรกก็ให้ แมคโครเคลียร์ดิน นะครับ คือเคลียร์ดินช่วงข้างบนตรงนี้ครับช่วงทางขึ้นนะครับ แล้วก็ให้ รถไถดันเกรดตามมาครับ เพื่อให้เปิดหน้าดินที่มันเป็นดินลื่นครับ ทำให้ รถ ดำขึ้นได้ง่ายนะครับ รถน้อยหน่องก็มาจาก คนดินฝั่งไหนไม่รู้นะครับ ช่วงนี้ก็รอรถเสียเกิดครับลงไปแซะดินนะครับ เพราะว่าเก็บไว้นานไม่ได้ครับ ถ้าเก็บไปนานเดี๋ยวดินมันจะเต็มนะครับ แล้วก็มาถึงเวลานะครับที่จะไปเอา เพื่อไปเทได้เรื่อยๆนะครับ ฝั่งทีมสีแดงฝั่งนู้นก็เริ่มทำงานแล้ว เขารอจนดินก็ดินแห้งเลยเนาะ น่าจะได้ลงบ่าย เวลาแล้ว
สวยใหญ่ ถุงมือ
ดูคันนั้นไป ที่อื่นไม่มีแสะบ่
ใส่แมคโครช่วยด้วยมัน เยอะ แล้วก็เอาไว้นิดหน่อยใส่อีก นิดเดียว
ก็ขอจบคลิปไว้นี้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ